เอามาเว้ยของลี
นี่นี่ทุกคน
ดูนี่ทำเต้าหู้เต้าหู้ต้องเนียนสวยแห้งอย่างนี้เลยตู้ของแท้
นี
สวยแล้วเจ้าขายสิบห้าใบสิบบาทเต้าหู้เล็กตุ้มเป้เลยบ้าว่าขายยังไงโว้ย
่ ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนะพอดีจะไปตลาดเจออาเฮียนะครับขายเต้าฮวย นี่ครับรถโอ้โหตั้งแต่โบราณอาม่าให้มา รถเบนซ์เขาไม่ให้เขาให้รถอย่างเงี้ยเขาบอก ไอเฮียเนี่ยไอเฮียชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไร
เรียกสีเต้าหวยอะไร
ฮะ
สีเต้าหวย
สีเต้าฮวยตี
โอ้ขายอ้วขายตัวไม่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ <laughs> ดูดูโอ้โหกา
ยี่สิบกว่าปีแล้ว ลูกเรียกลูกเรียนจบปริญญาตรีเพราะเต้าหวยเนี่ย
นี่นะ
เออเป็นปีลูกสาวปีสี่แล้วจบปริญญาตรีแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เต้าหวยขายโดยสองมือ
นี่ฮะถุงละสิบบาททุกคนดูดูทุกอย่างยังแบบโอ้โหแบบยังโบราณเหมือนเดิมทุกคนครับ
เอาลองเนี่ยโอเค
อืม
ยอด
นี่ฮะต้องลองครับ
ตัวดีงง
โอ้โห ชอบรถตรงเนี้ยเห็นไหมรถอ่ะเห็นป่ะ โอ้โห
อันนี้ก็เป็น รุ่นรุ่นอาม่า
รุ่นอาม่าใช่ไหม
เอามาให้มา
เออเอากี่ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดนับเนี่ย
ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปี โอ้โห
เอามาเว้ยของลี
นี่นี่ทุกคน
ดูนี่ทำเต้าหู้เต้าหู้ต้องเนียนสวยแห้งอย่างนี้เลยตู้ของแท้
นี
สวยแล้วเจ้าขายสิบห้าใบสิบบาทเต้าหู้เล็กตุ้มเป้เลยบ้าว่าขายยังไงโว้ย
่ นี่ฮะคือน้ำตาลทุกคนครับผมนี่ มาเต็มไหมทุกวันเนี่ยที่ปกติมาเต็มไหม
ฮะ มันก็ก็แค่นี้แหละ
หรอนี่ครับถุงละสิบบาททุกคนครับผม ร้านเต้าฮวยเดีย นี่อ่ะอาตีเต้าฮวย
เต้าหวยสีเต้าหวยเลย
อ่ามีที่ประจำไหมจอดเนี่ยไม่มี
ไม่มีที่ประจำนะจ๊ะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเลย
ดึกไหมทุกวันดึกปะ
เมื่อวานมันขายมันเหลือไกลหาย
เหรอ โอ้โห นี่ทุกคนเมื่อกี้มาพอดีนะก็มาเจอเนี่ย มาเจอนู่นนะข้ามมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้ อันนี้อาตีเต้าฮวยอ่ะโอ้โหเป็นเป็นเจ้าประจำเลยครับเนี่ยอร่อยมาก
ยอดรสชาติแบบนาน
เออ
แต่กัญชากินดี
<laughs> โอ้โหหมดทุกวัน
หมดทุกวัน
ไม่มีเหลือ
เหลือ
แน่นอน
แน่นอนอยู่ถ้าตั้งใจขายไม่ไม่มีพวกตรงไฮลงไฮโลดึงมือไว้แล้ว หมด
<laughs>
แล้วมีพวกไฮ
อันนี้นะคนคือต้องบอกว่าฝนตกฟ้าร้องก็มึ
แล้วมีพวกไฮโลดึงไว้แล้วหมดของก็หมดเงินก็หมด
เออ อ่าคือฟ้าร้องนี่ไม่ต้องกลัวทุกคนครับลมก็ไม่มีด้วยนะ ไม่กลัวอีก
โอ้ย
ก็จอดอย่างเงี้ย
กลัวหายหรอมั้ง
เออ
มันล่มมานะฟิวโดนรถเป็นย้อมันมีตังจ่าย
เออ
แรงอ่ะ
เออ
ติดคุกหัวโตไม่ยอมจ่าย
โอเคครับผมอ่ายังไงก็ฝากอาตีเต้าฮวยด้วยนะครับถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาที่บางหัวเสือหรือบางยะแพรกทุกคนครับ แกก็ฝากด้วยเจ้านี้คืออร่อยมากดูจากรถเนี่ยคลาสสิกมากทุกคนครับ ไอ้อันนี้รถจากอาม่าให้มานะรถเบนซ์เขาไม่ให้มีนะแต่ไม่ให้
เออรถเป็นก็มีไม่ให้หรอก
เออเออ คือให้คันนี้มาทุกคนครับ โอเคครับไปเฮีย
นี่แหละสุดยอดไปเยอะ
โชคดีครับผม โอ้โหอย่างเท่ทุกคนครับ เออ ดีไปแล้วครับผมนู่นไปเรื่อยๆครับยันดึกทุกคนครับ โอเคทุกคนถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะถ่ายอะไรให้ดูนะฮะเดี๋ยว รอติดตามแล้วกันครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมหนุ่มไปนู่นแล้วครับผมเห็นไหม <laughs> ไปอย่างเงี้ยเลย